Excellent, very good. ต่อไปนะคะลูก The number 1 to 100. โอ้เดี๋ยวต้องอ่านกับ teacher ค่ะ นั่งลง sit down. คุณปากี sit down. โอเค เดี๋ยวค่อยเรามาอ่านพร้อมกันนะครับลูก นั่งตรงนี้ โอเค นั่งตรงนั้นก็ได้อ่ะ คุณปาวานพร้อมไหมคะ ยืนข้างล่าง พร้อมเลยยืนข้างล่างนะคะลูกอ่ะ The number 1 to 100 อ่านค่ะ The number one โอเค อ่านเลยค่ะ one two three one two 18, 19, 21. คุณเชอ คุณเชอ 38, 39, 40 ปาวานอ่านด้วย 44, 45, 46 ขยับมาอีกค่ะ 50 55, 56 อุ้ยเก่งจังเลยคุณไอติม 60 70, 71. โอ้ 80. ว้าว ฉันจะพาท่านว่ายน้ำไปเที่ยวเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เต่าก็พาลิง อะไรคะ swim ว่ายน้ำไปฝั่งตรงกันข้าม เยี่ยมมากค่ะ very good excellent ว่ายไปถึงพอไปถึงนะคะ เจ้าลิงก็กระโดดลงจากหลังเต่า กระโดด กระโดด jump เออกระโดดลงนะคะ แล้วก็บอกกับเต่าว่า เจ้าช่างโง่จังเลยข้าหลอกให้พามาก็พามาเจ้าไม่ได้ว่ายน้ำเก่งอะไรหรอก ช้าก็ช้าเดินก็ช้าว่ายน้ำก็ช้านะคะ เห็นไหมคะนิทานเรื่องนี้นะไม่ได้ยาวเลยนะคะลูกแป๊บเดียวจบแล้วเห็นไหมบอกเต่าว่าเต่านะไม่เก่งไม่น่ารักเลยนะคะว่ายหลอกยังไงก็พามานะคะ ในที่สุดนะคะ ลิงก็เลย ได้ไปกินผลไม้ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ลูกนิทานสอนเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าหลงยินดีในคำเยินยอนะคะ บางคนชมเราโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะลูกอ่ะหลังจากนั้นเต่าก็เลยว่ายน้ำกลับไปส่วนลิงก็ไปกินผลไม้อยู่ฝั่งทางโน้นนิทานเรื่องนี้อ่ะมีตัวละครอะไรบ้างคะลูก มีอะไรบ้างคะ monkey กับอะไรคะโชโชอ่ะเต่ากับโชโชเด็กๆอยากอ่ะ monkey กับโชโชเด็กๆอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นเต่า
อ๋ออยากเป็นเต่าทำไมอยากเป็นเต่าล่ะลูก
เป็นลิง อยากว่ายน้
เพราะอ๋อมันว่ายน้ำได้เก่งมาก
เป็นลิง
อยากเป็นเต่ามันว่ายน้ำได้ แล้วลิงไม่อยากเป็นเหรอลูก
ไม่
ทำไมล่ะ
อยากว่ายน้ำ
อ๋อหนูอยากว่ายน้ำเพราะลิงว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ อ๋อลิงว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ มีตัวละครอยู่กี่ตัวสองตัวนะคะ มีอะไร Monkey and โชโชนะคะ นิทานของเราจบแล้วตบมือที่เลือกคิดหน่อยค่ะ Raise your hand. One, two. Hand down. Look at teacher Kid. เด็กดีคนเก่งมือวางไว้ที่ไหนคะ ไว้ที่ไหนคะ คุณเหนือคะถอยหลังนิดนึงวายุเพื่อนนั่งไม่ได้ลูก เอากระโปรงติดหัวเข่าไว้ค่ะคนเก่ง Look at teacher Kid. Teacher Kid มีอะไรให้เด็กๆได้ยินด้วยแหละ เด็กๆพร้อมหรือยังคะเออพร้อมแล้ว The อะไร คะ The Monkey and Turtle อะไรกับอะไรคะ ลิงกับอะไรคะลูก เยี่ยมเยี่ยมลิงกับเต่า เด็กๆเคยเห็นลิงไหมคะ เคยเห็นไหมคะ ลิงร้องยังไง เจี๊ยบเจี๊ยบหรือเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบถ้าเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นลูกไก่ค่ะนะคะเอ้าเต่าล่ะคะ เต่าร้องไหมลูก เต่ามันร้องไหม ไม่ เต่ามันไม่ร้องเนาะ มันร้องแต่ลิงอะ teacher คิด ครั้งแรกค่ะ teacher อะไรนะคะ มีลิงตัวหนึ่งค่ะ ลิงตัวหนึ่งค่ะ ลิงค่ะ เยี่ยมค่ะ monkey นะคะ อาศัยอยู่ลำธารในป่าใหญ่นะคะ ลิงตัวนี้ก็เก็บกินผลไม้ ผลไม้ในป่าใหญ่ค่ะ ผลไม้ fruits fruits แปลว่าผลไม้นะคะ ลิงตัวนี้นะคะ กินผลไม้อยู่ในป่าใหญ่จนหมด เมื่อกินหมดแล้วนะคะ ลิงก็มองไปฝั่งตรงกันข้ามนู่น มองไปเห็นไหมคะกำลังมองอยู่ มองดู
เก็บกระเป๋าเพื่อนทำไม
ไม่คุยกันลูก Look at teacher คิดค่ะ มองไปแล้วก็พอดี มองเห็นอะไรลอยมา กำลังทำอะไร เต่ากำลังทำอะไรมา ว่ายน้ำ swim swim นะคะว่ายน้ำมา ลิงก็ชมเต่าทันทีเลยค่ะว่าโอ้โหเต่า ท่านช่างเก่งจังเลยว่ายน้ำเก่งมากเลย เต่าก็ดีใจได้ยิน ได้ยินใครชมคะ ลิงนะคะ monkey เยี่ยมค่ะ ลิงชมเต่าก็ดีใจแล้วก็บอกกับลิงว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ ท่านอยากไปเที่ยวไหม เดี๋ยวข้าจะพาท่านว่ายน้ำไปเอง ลิงตอบตกลงโอเคเลยค่ะ บอกว่า ฉันอยากไปเที่ยวพอดีเลยอยากจะไปเที่ยวฝั่งตรงนู้นข้างๆนู่นข้างหน้านู่นนะคะ เต่าก็ไปรอนพร้อมกันค่ะ one two three เร็วมา Banana banana อุ้ยไม่ได้ยินฝั่งนี้เลย Head shoulder พร้อมกันค่ะ one two three Brown and blue แสนคุณภาพ ดาว ก่อนให้คุณปาวานเดี๋ยวเจ้าทิพย์ดึงมานิดนึง นะคะ
Teacher ใส่ไป
อ่ะคุณปาวานพาเพื่อนอ่านนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันก็ได้นะคะ อ่านพร้อมกันนะคะอ่ะมือไว้ที่นะคะ One, two, three.
ออกเสียงโฟนิก
Clap your hand, please. บอกเพื่อนลูก แรดหนูพีทพร้อมกันค่ะ One, two, three. เก่งมากค่ะ Very good, excellent. ต่อไป teacher พีทจะให้คุณปาวานพาอ่าน reading โอพาอ่านชาร์ตนะคะ อ่านอักษรภาษาอังกฤษนะคะ A B เบอร์ออกเสียง phonics ด้วย เด็กๆ look at คุณปาวานเชิญคุณปาวานค่ะ ส่งไปค่ะคุณไอรีนเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจะต้องมองเพื่อนนะคะ ถ้าไม่มองน่ะ
คุณปาวา
อุ้ย very good เสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะ
คุณเลต้า
โอเค excellent ค่ะ เก่งมากคุณประกิมนั่งรอนั่งสวยค่ะคุณประกิม คุณลิสาเถอะไปให้คุณประกิมนั่งหน่อยลูกโอเค Be quiet. เราไม่ต้องไปมองเพื่อน
Thank you คุณตา
คนลมค่ะ คุณลิสาต้องทำดีๆนะคะ เวลาส่งโอ้ขออนุญาตนะคะลูกโอ้มันดับแล้วส่งไปได้ใช่ไหมลูก โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวฉันคิดวางไว้ก่อน
มาได้ยังไง
Teacher คิดนั่งหน่อย Hello, hello, hello. Hi, hi, hi. Good morning, student. How are you today? What day is today? วันนี้วันอะไรลูก วันพุธ Today is Wednesday. Wednesday วันอะไรคะ วันพุธ วันนี้วันพุธเราเป็นนก นกน้อยเราใส่อะไรมาคะ แล้วพรุ่งนี้วันอะไรคะ What day will be tomorrow? Thursday. Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เราเป็นนกน้อยเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์เราจะต้องมีระเบียบวินัยคุณกิมไปไหนครับลูก เดี๋ยว teacher คิดขอให้ตรงนั่งตรงนี้ให้ตรงก่อนนะคุณเดวคนเก่งโอ้ถอยลงมานิดนึงค่ะ เก็บค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกสมาธิ วันนี้ฝึกสมาธิโดยการส่ง เดี๋ยวนะคะคุณกิมไปทำไมลูก Teacher คะขอลืมเอาไฟแช็กก่อนนะคะ
หืม
ปิดแล้วค่ะเรียบร้อย เนี่ยของ teacher คิดค่ะอุปกรณ์
ใช้